ขึ้นชื่อว่างานนะครับ บางครั้งก็กินหมู แต่บางทีก็กินกระดูก ธรรมดา ไม่มีงานไหนง่ายเลย ไม่มีงานไหนแบบว่า จอดปุ๊บขึ้นปั๊บลงเปี้ยอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีไม่มีเลย เจอแต่บางทีก็คอนเทนต์ เจองานขึ้นยากๆ เจอคนทำงานร่วมกันเรื่องมาก เจอลูกค้างี่เง่า แม่งเยอะ เยอะ เยอะหลายแบบ หลายรูปแบบมาก ถามใจตัวเองเลยอย่างเดียวว่าไหวไหม ใจสู้หรือเปล่า อดทนหรือเปล่า ร้อยพ่อพันแม่ ไม่มีอะไรง่ายเลย ไม่มีใครมาเอาเงินมาให้เราง่ายๆ มันต้องใช้หยาดเหงื่อแรงงานแลกมา ต้องใช้ความสามารถแลกมา ต้องใช้ความอดทนแลกมา ผมเจออะไรมาเยอะครับ เจออะไรมาเยอะ คอนเทนต์ในชีวิตผมเยอะมาก แต่สุดท้ายผมก็ผ่านไปได้ ผมไม่เคยยอมแพ้ ไม่มีคำว่ายอมแพ้สำหรับผู้ชายคนนี้ เพื่อนๆเหมือนกัน สู้ๆครับเพื่อครอบครัว ฝากไปแช่ในช่องฟิต อัพแอร์